นี่ทำอะไร ฮะเขากวาดกันแบบนี้อะลูก
สะอาดเลยดูสิ
มันมีอะไรในนั้นนะคะ
สวย
มีอะไร
นี่ Toys maybe. อ่าอ่าแบ่งปัน เอาอันนี้ไปให้ daddy หน่อย
ไปนู่นแล้ว ไหน นู่น
เย้
อุ้ย ไหนเขากวาดกันยังไงคะ ไปแล้ว ต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้ว เอาเท้า เท้าเกาหูเลยแม่
ครับ
ใช่ หนูอ้อมมาด้านนี้ก็เจอแล้ว I give daddy. Thank you.
A few moments later.
Help. Help. Help me please. Give me your broom.
Oh no.
No.
อุ้ยได้ยัง
Da.
ได้ยังอุ้ยจะออกแล้ว
Da. Mm,
เดี๋ยว
Bo.
Bro bro ไม่ได้
นี่
เย้
เอาไหม
เอาใหม่